อร่อยเลิศ
คุณหรีดอร่อยเลิศรสประเสริฐศรีเธอของไม่ดีไม่ยอมไม่เข้าปาก
อร่อยเลิศกับคุณหรีดวันนี้ อยากพามาที่ร้าน โอ้คุณพระ ตรงข้ามวัดโพ เมนูเริ่มต้นอยากให้ชิม มีกะทิทรงเครื่องเป็นหมี่กะทิโบราณ ไม่ใช่สีแดง เต้าเจี้ยวจะหอมมาก ตามด้วยเส้นใหญ่ราดหน้าหมูสันในลำไย เส้นใหญ่โดนกระทะ และน้ำราดหน้านั้นหอมมาก พริกขิงตามเสด็จแนมด้วยปลาสลิดแดดเดียว แกะเนื้อทอดกรอบ ตามคุณหรีดไปเลยครับ
อร่อยเลิศกับคุณหรีดวันนี้จะพามาที่ร้านอาหารไทยโบราณโบราณ ชื่อร้านว่าโอ้คุณพระตรงข้ามวัดโพนะคะ เรามาคุยกับเชฟและเจ้าของร้าน คุณชัชวาลวรวิทย์สัตยานจ้าสวัสดีนะจ้า จ้าขาร้านเธอทำไมถึงชื่อคำว่าโอ้คุณพระค่ะ
ลูกค้าเป็นคนตั้งให้เขามาทานแล้วก็เลยแบบอุทานออกมาเราก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยมันแปลกดีมันเก๋ดีก็เลยเลือกมาตั้งชื่อร้าน
ลูกค้ามาทานอุทานออกมาเพราะมันอร่อยมากเมนูอะไรที่ต้องทานจ๊ะ
พริกขิงตามเสด็จแนมด้วยปลาสลิดแดดเดียวทอดกรอบนะคะแล้วก็มีไข่เค็มกระเทียมดองเป็นของแนมมันมีโอกาสได้ตามเสด็จรห้าจึงได้ชื่อนี้มาในนี้จะมีกุ้งแห้งมีปลาเนื้ออ่อนย่างมีไข่แล้วก็มีตัวพริกแกงมีหวานมีเปรี้ยวมีเค็มครบหมดทุกตัวเลย
เมนูที่สองของโอ้คุณพระล่ะคะ
มีกะทิพร้อมเครื่องเหมือดของเราจะเป็นแบบเดิมเลยก็คือผัดกับกะทิน้ำมะขามเปียกกระเทียมหอมแดงตัวน้ำราดหน้าเนี่ยอารมณ์คล้ายๆกับหลวนเต้าเจี้ยวแต่ว่าใส่เต้าหู้
ค่ะ หอมกะทิหอมเต้าเจี้ยวหอมหอมแดงไปต่อสิจ๊ะ
หมูสับปลากุเลาเค็มแนมด้วยผักดองสามรสเราใช้ปลากุเลาเนื้อมันจะหอมกว่านวลกว่าการที่เราใช้ปลาอินทรีเค็มธรรมดาตีเข้ากับหมูสับชุบไข่แล้วก็ลงไปทอดพอได้ทานกับตัวผักดองก็จะแบบเข้ากันมาก
สมกับที่ลูกค้าอุทานคำนี้ออกมาอร่อยจริงๆเมนูนี้ไม่นึกเลยว่าจะมาอยู่ในร้านอาหารไทย
เส้นใหญ่ราดหน้าหมูสันในลำไยพิเศษตรงที่น้ำซุปความหวานทั้งหมดจะถูกมาจากลำไยล้วนๆเลยเราจะไม่ใส่ความหวานจากตัวอื่นเลยหอมเต้าเจี้ยวซึ่งเต้าเจี้ยวเนี่ยมันมาจากนครสวรรค์
แล้วตัวเส้นถึงกระทะหอมมากหมูสันในก็จะนุ่มละมุนไปสุดท้ายอันนี้เมนูไทยแท้ๆจ้ะ
ข้าวคลุกกะปิเต็มเครื่องเราใช้กะปิจากระยองซึ่งตัวเนื้อกะปิเขาค่อนข้างแน่นแล้วก็พอเรามาใส่หอมเจียวกระเทียมเจียวผัดกับน้ำตาลปี๊บแล้วก็ใส่กุ้งแห้งป่นลงไปเนี่ยมันยิ่งเพิ่มความหอมขึ้นมามาก
ข้าวคลุกกะปิเต็มเครื่องนี่คือร้านที่เขาตั้งไว้เลยหรีดต้องขอการันตีความอร่อยเด่นเลิศเป็นพิเศษให้โอ้คุณพระเป็นอร่อยเลิศค่ะ
ชักอยากจะลิ้มลองความอร่อยกันแล้วใช่ไหมล่ะครับ เชิญมาได้ที่ร้าน โอ้คุณพระ ตั้งอยู่ที่ถนนมหาราชตลาดท่าเตียน ร้านอยู่ตรงข้ามวัดโพ
โปรแรงอร่อยเลิศกับ เอ ไอ เอส
วันนี้ทางโอ้คุณพระของเรามีสิทธิพิเศษอะไรให้กับคุณลูกค้าสมาชิก เอ ไอ เอส บ้างคะจ้า
สำหรับลูกค้า เอ ไอ เอส นะคะ รับส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อรับประทานที่ร้าน สั่งกลับบ้าน หรือ Delivery ตั้งแต่วันนี้จนถึง สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก
กลับมาพบกันใหม่ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา แปดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีดูทีวีกด สามสิบสาม ดูมือถือกด สาม plus ลาไปก่อนและสวัสดีนะคะ อร่อยเลิศกับผลิตลี่เมชืออีติ้งย่าผิงฉังต้องกินค่ะ